อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาตีบวกสิบนะครับขึ้นอร้อยครับของอ่าพงไพรนะครับผมนี่ครับอร้อยทุกชิ้นนะพงไพรนะครับจะขึ้นติดกี่ชิ้นนะผมว่าใช้ใบทัดได้ทั้งหมดสิบใบใบละสองร้อยสามสิบนะตอนนี้มันแพงมากนะใบทัดอ่ะถือว่าแพงเลยเอาเรื่องเลยอ่ะมาดูกันว่าเราจะตีติดกี่ชิ้นนะขอให้มันได้เฮ้ยขอให้มันติดเฮ้ยทุกคนไปแรกชิ้นแรกขอแบบเฟี้ยวเปิดหัวดีๆหน่อยได้ไหมนั่นแหละรองเท้าเลยครับชิ้นแรกครับมาครับเฮียไม่หายก็จริงอ่ะแต่มันมันต้องมาว่ะจังหวะนี้ครับใบแรกครับไปครับไปครับไปครับอย่างนี้ โอ้โหเฮียสองร้อยกว่าบาทไปแล้วหนึ่งโอ้ยเฮียดวงวันนี้กูเป็นไรเนี่ยเอ้ยลืมรีตัวลืมสูตรรีตัวว่ะเฮียสุลต่านเจ้าของมาดูเองเลยนะเจ้าของมาดูเองเลยนะลงลงมือดูเองเลยนะรอบที่สองครับทุกคนเอากูแล้วครับหนึ่งใบผ่านไปครับเอาร้อยทุกชิ้นนะครับไปครับรอบที่สองครับกูละสิกูละเสียวงอมจริงๆไอ้เฮีย ไม่ใช่ว่าผมก็จริงแต่ผมจะงอมนี่ไปครับมา ติดแล้วหนึ่งครับสองพันหนึ่งโอเค โอเคโอเคได้ยิ้มได้ยิ้มนะ ได้ยงได้ยิ้มนะช็อตนี้นะแฟนตองแฟนต้านะครับผมอร้อยนะครับผมนี่นะอร้อยนะครับผมมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ต่อไปครับอร้อยหกครับถ้าชิ้นนี้ติดอร้อยหกเลยนะครับโอ้โห ผมไปอร้อยถ้าตีครบติดไป มาจริงๆใบเดียวติด ใบเดียวติดทุกชิ้นจะมาจริงมาจริงชิแฟนต้าดวงดีจัดอุ้ยมาดิสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาคุณอยู่ไหมล่ะแว่นเอาคุณอยู่ไหมล่ะโหลดวงแว่นกับดวงผมอะเอาคุณอยู่ไหมล่ะให้ได้ห้าชิ้นค่อยโม้พี่ไก่ต้มในตู้เอามาอยู่นะครับโอ้โหมาดิไก่ต้มน้ำปลาไอ้ อย่างเงียบดิเพื่อนโอ้โหไปแล้วสองไอ้เหี้ย สี่ติดสองไอ้เหี้ยรั่วว่ะแว่นมันเอาสุดว่ะไป โอ้โห ไอ้เหี้ยใช้เจนต้องใช้ทัดขึ้นนะอย่างเงี้ยถูกปะโอ้ยเจ้าตัวไอ้เหี้ยพ่อมึงเหอะโอ้ขำมาทั้งไลฟ์เลยตอนนี้เอาแว่นเอ้ยเกินไปโอ้ โอเคติดทีนี้ติดโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ยเป็นที่อะไรเนี่ยขนาดนั้นเลยเหรอวะเกมเฮ้ยเหี้ยเกมงอมเกินจนเนี้ยโหล มาอีกหนึ่ง รถรถสองใบติด ไม่เกินไปแบบนี้เกินไปเกมเกินไปว่าไป โอเคแล้วติด ร้อยสาม ไอ้เหี้ยมันเกินไปว่ะเหี้ยมีหนึ่งอ่ะต้องมีสองมีสองอ่ะต้องมีสามอย่าพูดเลยน้องอย่างนั้นไม่เอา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  ไม่ติดไม่ว่ารถปาล์มอย่างเอาเหี้ยรถมันเอาเกินปาล์มมึงเอาเกินไอ้ โอ้โหนิ่งอย่ารถเฮ้ย What the fuck ไอ้เหี้ยคอนเทนต์วะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวตัวตัวคนเขาหมับเลยนะอย่างเงี้ยสามมาสี่ต้องมีเหี้ยไปสุดท้ายเลยเฮ้ย ติดสิบแค่สามสี่ชิ้นเนี่ยสามชิ้นเองเหรอสิบไปเฮ้ยไป เออเสื้อติดอยู่ ใบเดียวติดอยู่ครับทุกคนโอ้โห คนก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ บวกสิบนะผมสิบใบนะผมติดหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบนะผมห้าใบครับผมห้าใบครับผมแตกสามอันเช้งสองครับแตกสามเลยอ่ะเฮียแตกสามอันเช้งสองครับไม่ติดสองครับโอ้โหโอเคครับผมก็ อ่ะทุกคนมาต่อครับทุกคนครับรุ่นพี่รุ่นใหญ่รุ่นโตเขาไม่ยอมเขาบอกคาใจครับนอนไม่หลับเฮียสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเขาบอกวันที่ยี่สิบแปดนี้ขอหน่อยวะถ้าแตกอีกก็ลงไปเหลือห้าเลยน้องแค่นั้นแหละไอ้ติดไหม ไอ้เหี้ยเลทอะไรเนี่ยแว่นมันเลทสิ้นเดือนเลทอะไรเนี่ยเจ็ดสิบบาทแล้วเนี่ยตอนนี้ผ่านไปแกบอกลดเลยใบรถกูมีไหมเนี่ยใบรถปาบอกสิ้นเดือนเงินออกขอสูบหน่อยเฮียเงินออกขอสูบอะไรสูบไปตอนนี้อะพี่โอ้ยแว่น แว่นมาดิเฮียเอาลบยี่สิบไปดิมาดิจะขนาดไหนวะแว่นไอ้เฮียมาดิ นี่ยังไงจัดเป็นไงล่ะอ๋อร้อยไว้ล่ะมาดิ มาดิแม่เอ้ยอ๋อร้อยสิบครับ มาดิพี่กูบอกมาดิได้หนึ่งชิ้นตอนนี้ได้หนึ่งชิ้นมาดิ ปลามันเอาสุดว่ะพี่วันนี้เราต้องพักผ่อนนะมั้งเนี่ย ผ่อนดีเลยทีเดียวเฮียกูว่า ไอ้เฮีย ตัดชิ้นเดียวเองไม่ไม่มีหน้าพี่กูไม่มีหน้า พี่กูหน้าราคา เจ็ด เอ็ม ลบให้แล้วด้วยหน้ามีอันเดียวพี่ต้องต้องซัดต่อแล้วบ้างหน้าเนี่ยไอ้เฮียกูไม่ไหวแล้วว่ะ พงไพไม่สมประกอบแล้วทีนี้เออ เอาไงต่อดีวะพี่ ดึงมาต่อเลยพี่โอเคครับบอกเอาเจนน่าจะเจนขึ้นนะ ค่ำคืนนี้ครับมาครับ ซัดต่อครับ ขอให้มันติดครับขอให้มันติดครับต้องติดครับต้องติดไม่ติดนี่งอมครับ ปาล์มขอดวงหน่อยปาล์มมา ปาล์ม บวกสาม ไปเจนตีขึ้นหกเจ็ดลดเหลือสาม กูจะรั่วไอ้ปาล์มฮะ เฮ้ยคนดูมันมั่วซั่วตู้เหล่งเกินไปวะวะ เออติดอยู่นี้โอเค ขอเหอะเฮียขอให้พี่กูหน่อยได้ไหมสองชิ้นเนี้ยขอได้ไหม ขอได้ไหมแกบอกคาใจเฮียเอ้ยอยู่ตีอร้อยกูซื้อหาซื้ออร้อยไม่ได้เลยแกบอกโอ้ยขอเฮ้ยสาธุเอ้ยเอาหน่อยวะเพื่อนขอหน่อยวะเพื่อนแว่นขอหน่อยวะค่ำคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีได้ไหมนอนหลับฝันดีได้ไหม ขอแหละแว่น โอ้โหหนึ่งใบผ่านไอ้เหี้ยแว่นใจเย็นเพื่อนแว่น ชื่อเอ้ย เฮียงอมว่ะเฮียสงสารพี่กูว่ะพี่กูงอมแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยสามใบไม่ติดเลยเหรอแว่นเพื่อน ไป แว่นขอสักชิ้นเถอะตอนเนี้ย ขอโทษนะพี่ขอโทษโอ้โหเฮียน้ำตาจะไหลเฮียหนึ่งพันบาทหายไปกับตาเฮียแว่นเอาสุดเกิน เฮียไม่เป็นเอาสุดจังวะพี่วันเนี้ย เฮียสงสารพี่กูว่ะ แว่นแม่งเอาสุดชิบหายเลยวันเนี้ยโอ้โหพักก่อนเลย พอแล้วมั้ง เฮียหายก็หายแล้วไม่ได้ไม่ได้แต่เล็กบาทเลย เริ่มงอมแทนกูว่างอมจริงเฮียสงสารเลย ตีหลังอีกหนึ่งชิ้นพี่ อ่ะผมให้ผมช่วยเขาใบผมให้ช่วยใบเขาแล้วกันเนาะ เขาช่วยผมผมช่วยสักสองใบแล้วกันนะ สงสารแกว่ะเฮียไม่เก็บตังค์ด้วยให้แล้วกันใบนี้ ร้อยสี่โอเค โอเค เอาใบเจนยังเหลือที่แกดึงมายังเหลืออยู่ใช่ไหมโอเค เฮ้ย ไอ้เฮียแว่นไอ้สัตว์ มาต่อทุกคนมาหกเก้าเฮียแกไม่ยอมแพ้ว่ะ เฮียแกบอกแกเอาให้สุดว่ะ มันต้องไปให้สุดว่ะ นี่นะแกไม่ยอมแพ้อ่ะเฮียแกเอาสู้อ่ะ ใจนักสู้แล้วกูกดไม่ต้องคิดอะไรเยอะมา อู้แว่นมันเกินไปว่ะ ไอ้เฮียร้อนจริงๆนะอย่างเงี้ยร้อนจัดเลยนะเนี่ย เปลี่ยนซีเออซีนี้ไม่ไหวว่ะ ซีนี้มันไม่ไหวจริงว่ะ โอ้ซีนี้กากเกินซีเก้าใครตีบวกวะ โอ้โหงอมจัดเริ่มร้อนจริงว่ะ เออวันนี้ติดอยู่นี่มาซีนี้มาอยู่นะ ซีนี้มาอยู่นะซีนี้มาอยู่นะ โอเค สุดท้ายครับรอบนี้สุดท้ายจริงๆครับแกบอกสุดท้ายแล้วนะ ท้ายครับแต่ไม่ท้ายสุดนะนั่นแหละหลังเหรอแกอยากได้หลังเหรอ มา ติดไปแค่นั้นแหละติดไป ไปเดียวพอแว่นขอไปเดียวพอ โอ้ยเฮียแว่นเอาไม่ถึงว่า ติดไหมทำไมหมานปะวะ แกจะงอมเอานะ ไปหมานหรือเปล่าวะ ไป โอ้ไปเองก็ไม่หมานว่ะ เจอทัดกูยังไม่ได้ตีเลยอีกหนึ่งอีกหนึ่ง บวกเจ็ดสิบ โอ้ยเฮียพอแล้วมั้ง พี่กูว่าไม่ไม่น่าได้แล้ววันนี้แว่นมันเอาสุดจริงว่ะ แว่นมันเอาสุดจริงอย่างเนี้ยหัวร้อนว่ะ พี่เอ๋ยคนดูว่าไงวะพี่กูจะงอมไหมเนี่ยเอ้ย เออเฮียทีเออ อเก้าสิบเฮียอร้อยสิบอร้อยสิบสองอ่ะมา สุดท้ายครับรอบนี้ รอบสุดท้ายแล้วครับผมทุกคนแกบอกพอแล้วครับถ้าไม่ติดคือพอแว่นมันเอาจริงนะครับ พอก็คือพอครับ มาครับทุกคน สุดท้ายนี้ขอให้มันอร้อยสิบสองให้มันจบๆไปติดให้แกเถอะสงสารแกจริงๆครับ แว่นเฮียเกมดูผมเลยเนี่ยฮัลโหล ไปติดไปจบจบ โอเค ทุกคนประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากแล้วกดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆขอโทษครับพี่ชายเฮียงอมจริง เฮียพักผ่อนนอนใจอ่ะเฮียแกตีเองเหอะ